แม่คือแม่ของคนไทย ผู้เป็นแรงแห่งใจ ให้พ่อของแผ่นดิน จะกี่รอยเท้าที่ไป เมื่อพ่อที่ลังริน ทั่วทุกถิ่นมีแม่ติดตามไม่หวั่นไหว แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย จะเหนื่อยจะล้า หนักหนา แม่พร้อมจะใส่ใจแม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล รักของพ่อเปรียบดังเสาหลัก ในใจ รักของแม่เกื้อกูลหนุนอยู่ คู่กัน เป็นมิ่งขวัญของชาวไทย
เมืองหอยหลอด ยอดลิ้นจี มีอุทยานรัชกาลที่2แม่กลองไหลผ่าน นมัสการหลวงพ่อบ้านแหลม คำกลอนนี้ฟังแล้วคุ้นหูใช่ไหมล่ะครับ ใช่แล้วล่ะครับ นี่ก็คือคำกลอนของจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งวันนี้ขอข้ามจังหวัดกันสักหน่อยนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์ทางศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่นมากมาย แหล่งท่องเที่ยวก็มีเยอะแยะ อย่างดอนหอยหลอดเนี่ย คนก็ไปเยอะกันมากเลยนะครับ หรือจะเป็นตลาดน้ำอัมพวาที่รู้จักกันทั้งประเทศ แถมมีอาชีพทำนาเกลือ ที่มีมาตั้งแต่โบราณอีกด้วย เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับ2พิธีกรคู่หูเฮฮากันก่อนดีกว่า อยากรู้ว่า วันนี้เนื้อหาทำไมถึงเกี่ยวกับจังหวัดสมุทรสงคราม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูตะลอนชิมวาไรตี้ดีๆสำหรับคนรักอาหารค่ะ วันนี้นะคะฝนตกค่ะ แต่ว่าสาลีและก็พี่เอกเนี่ยนะคะ ก็ยังปฏิบัติภารกิจอย่างเช่นเคยค่ะ คือพาคุณผู้ชมนะคะ มาตลอดชิมนั่นเองค่ะ มาอาทิตย์ที่แล้วนะคะ สาลีคุยกับพี่เอกค่ะ พี่เอกเนี่ยเขาไปสมุทรสงครามมา แล้วเขาบอกว่าวันนี้ค่ะจะมาพามาทานอาหารเกี่ยวกับแบบที่จังหวัดสมุทรสงครามอะไรประมาณนั้นค่ะ แต่วันนี้ค่ะเราอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี แต่ว่ามันจะเกี่ยวข้องยังไงกันนะคะ เดี๋ยวว่านะคะสาลีเนี่ยจะพาไปที่จุดนัดพบนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
อ้าวน้องสารีจ๊ะมาตรงเวลาไปเลยเนี่ย
มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะพี่เอกค่ะ
ฝนตกด้วยมาจะถือร่มให้
หนูไม่ใช่พี่นะคะ ที่จะมาสายเหมือนใครบางคนเหมือนพี่เอกอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม อ้าวก็คราวนี้พี่มาก่อนนะแหมมาพูด
<laughs> อ๋อเหรอ เมื่อคราวที่แล้วเห็นมาที่แล้ว เห็นโทรบอกน้องว่าจะพามาทานอาหารแบบฉบับจังหวัดสมุทรสงคราม
ทำไม
แต่นี่มันนนทบุรี มันอะไรยังไงคะ
ก็เพิ่งไปเที่ยวสมุทรสงครามมาโอ้พี่ก็
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอเบรกนิดนึงกางร่มยังไงคะให้เปียกน้องเนี่ย
ทำไม จ้า
<laughs>
พี่เนี่ยเพิ่งไปเที่ยวสมุทรสงครามมาไปดอนหอยหลอดไปอัมพวาโหสนุกสนาน
ค่ะ แหมแหมไม่ชวนอ่ะ
ก็เลยนึกถึ งร้านร้านหนึ่งไงก็พี่เขาเป็นคนสมุทรสงครามเจ้าของร้านเนี่ย้
โอ
แต่ว่าเขามาเปิดร้านที่นนทบุรีชื่อร้านว่ากุ้งเผาบางคนทีไง เข้ากันมายืนทำไมล่ะเข้าร้านฝนตก
อ้าวถึงร้านแล้วเหรอไปเลย <laughs>
โอ้ไปครับ
นึกว่าที่ไหนซะอีก ที่แท้ก็กุ้งเผาบางคนทีนี่เอง ที่เป็นอาหารแบบสมุทรสงคราม ก็ฟังง่ายๆ อย่างบางคนทีเนี่ย เป็นชื่ออำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดเขาเลยทีเดียวครับ โดยเดิมทีแล้วจะเป็นอำเภอเก่าแก่ ที่เดิมมีชื่อว่าอำเภอ40,000ต่อมาในปี 2457 ถึงได้เปลี่ยนเป็นบางคนทีมาจนปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งร้านนี้ก็มีอาหารหลากหลายเมนู ที่เป็นอาหารดั้งเดิมของทางจังหวัดสมุทรสงคราม การเดินทางมาร้านก็ง่ายเหมือนปอกกล้วย หากมาถนนรัตนาธิเบศร์ก็สังเกตห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ให้ดีๆ จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเลียบถนนข้างๆห้าง ที่ตัดไปใหม่นั่นเองครับ ตรงไปสักระยะก็จะเจอกับร้านที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ แค่นี้นี่เอง
เป็นไงบ้างน้องสาลีร้านที่พี่ลาดตระเวนหาจนเจออย่างนี้เป็นไง
โอเคเลยค่ะสาลีนะคะก็อยากลองทานอาหารแบบว่าต้นฉบับของจังหวัดสมุทรสงครามอยู่แล้วค่ะว่าเอกลักษณ์และรสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ อืม อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เจ้าของร้านกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
พี่ก็ พี่ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่ากุ้งเผา
โอ้เมื่อกี้รีบไปใช่ไหมรีบไงรีบอยากกินไงโอเคค่ะอย่างนั้นเราต้องไปดูแล้วโอเค
หิว ไปหิวไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเราสองคนนะคะสาลีแล้วก็พี่เอนะคะ อยู่กับพี่แบมค่ะ
อืม
เจ้าของร้านกุ้งเผาบางคนทีนั่นเองค่ะ
ใช่ครับพี่แบมครับกุ้งเผาบางคนทีเนี่ยเป็นไงมาไงครับถึงได้มาเปิดเอาที่นนทบุรีเนี่ย
ใช
อืม่
ครับ
ตัวพี่เป็นคนบางคนทีสมุทรสงครามแต่กำเนิด
ค่ะ อ๋ออยู่ที่อำเภอบางคนทีเลย
ใช่ค่ะ
ครับแล้วทำไมต้องใช้คำว่ากุ้งเผาอะครับ
อืม
ค่ะใช่
ถึงไม่เป็นอย่างอื่นครับ
กุ้งเผาเหรอคะก็คือว่า มองดูเส้นนี้นะคะที่พี่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็
ค่ะ
พี่มองดูว่าเส้นนี้จะมีกุ้งเผาแต่ว่าเป็นกุ้งที่ว่าไม่สด
อ๋อ
อ๋อ
คือกุ้งแช่น้ำแข็งแต่ของพี่
ค่ะ
เราดูยังไงอ่ะ
นี่โชว์โดยการเป็นกุ้งเป็นๆถ้า
โชว์เลย
อ๋อแบบอยู่ในตู้เลย
ลูกค้าจะสั่งทานใช่
ก็ตั้งแต่เดินเข้ามาเห็นแล้วเนี่ยโชว์อยู่ในตู้เลยเนาะ
จะสั่งทาน ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผม
สดๆเลย
แล้วเวลานั้นพอเราทานแล้วเนื้อมันจะหวาน
อ๋อ คือเราเอาจากในตู้นั่นแหละมาทำเลยสดๆกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะใช่
อืมแล้วอย่างร้านเนี่ยครับ
ร้านนี้เหรอคะ
ค่ะ
พี่ยกเอาเอกลักษณ์อะไรของอำเภอบางคนทีมาไว้ที่นี่บ้างครับ
ที่จะเน้นความสดแล้วก็เอาของจากที่แม่กลองแถวที่จังหวัดสมุทรสงครามเน้น
อ๋อ ค่ะ
อืม
มาที่นี่ยกตัวอย่างอย่างปลาทูเนี่ยที่
ครับผม
ค่ะ
จะเป็นปลาทูของที่นั่นเลย
โอ้ปลาทูแม่กลองนี่
ปลาทูแม่
ค่ะ
ดังมาก
กลองอ่
ใช
เลย
าดัง
่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าถ้าคนที่เคยทานปลาทูแม่กลองแล้วก็ไปทานปลาทูที่อื่นจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ใช่ปลาทูแม่กลองนี่ขึ้นชื่ออย่างนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
เลย
ครับ
แล้วก็ถ้าอย่างหอยหลอดก็จะเป็นหอยหลอดที่ไปล่องมาเองไปทำเอง
ค่ะ อืม คือพี่แบมก็ลงไปทำมาไปล่องมาเองเลย
อืม
ใช่ค่ะ
แหละโอ้
ครับ
ใช่อย่างปูทะเลอะไรเงี้ยพี่ก็จะไปรับมาเอง
แจ๋วไปเลยค่ะ
อ้อที่แท้ก็เป็นมาอย่างนี้นี่เอง แบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถมาสัมผัสกับความเป็นบางคนทีได้ที่ร้านเลยสิเนี่ย แต่ว่านะครับ เรื่องอาหารเนี่ย ทางร้านเขาเน้นไปทางอาหารประเภทไหนกันนะ
พี่แบมคะอาหารของที่ร้านบางคนทีเนี่ยค่ะ มีอาหารประเภทไหนบ้างเอ่ย
จะเน้นเป็นพวกปลาทูแม่กลอง
อ่า
ปลาทูแม่กลอง
อย่างมาทำฉู่ฉี่
ค่ะ
ต้มยำน้ำใสแบบบ้านนอกอ่ะ
อืม
คือใช้ปลาทูแบบว่าเหมือนชาวบ้านแหละเรากินอาหารแบบบ้านๆเนาะ
คือใช้พริกขั่ว ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะแล้วก็ปลาทูต้มยำน้ำใสหรือว่า
อืม
ค่ะ
ทอดน้ำปลาแล้วก็เป็นประเภทหอยหลอดผัดฉ่า
อ่า ค่ะ
นะคะแล้วก็เมนูรักสุขภาพก็เป็นพวกไก่
ครับ
ไก่สมุนไพร
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดให้ทางร้านเนี่ยปรุงโชว์สักเมนูได้ไหมครับเมนูเด็ดๆเนี่ยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะเอาเป็นหอยหลอดผัดฉ่าดีไหมคะ
อืม
หอยหลอดพัชช
อ่า
แล้วหอยหลอดของเรานี่จะเป็นหอยหลอดสด100%
า
ไม่เหมือนที่อื่น
ค่ะ
ไม่เหมือนที่อื่นรับประกัน
เขาบอกว่า 100% เลย
อืมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหอยหลอดสดเนี่ยเป็นยังไงแล้วหอยหลอดไม่สดยังไงระหว่างทำเดี๋ยวก็อาจจะสอบถาม
เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวว่าจะมี วันนี้มีการ
ได้ค่ะ
ข้อมูล
โชว์ใช่ไหมคะโชว์
ใช่
โอเคค่ะ โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ต้องอดใจรอนิดนึงค่ะ
อืม
ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วนะคะ ว่าเราจะเข้าครัวไปดูการทำอาหารแบบสดๆกันนะคะ เดี๋ยวให้พี่เอกเขาไปลุยเลยดีกว่าลุย
ฮะให้พี่เอกเขาไปลุยคนเดียวโอ้โหไม่ต้องเลยไปด้วยกันเลยจะอู้
อะไรอ่ะคุณผู้ชมคะแอบอู้ไม่สำเร็จนะคะใจร้ายกับน้องกับนุ่งที่สุดเลย
อ้าวต้องใจร้ายเพราะสาลีเป็นแค่น้องสาวนี่ไม่ใช่สาวๆในสังกัดพี่ซะหน่อย
ก็ใช่สิ น้องมันไม่สวยนี่นา
ไม่ใช่ไม่สวยอย่างเดียวนะ
อะไรอ่ะ
ดำด้วย ไปดีกว่า
นิสัยไม่ดีอ่ะคุณผู้ชมคะดูสิคะ
และนี่ครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาบุกครัวครับและก็เจอกับเชฟมือดีสุดสวยคนนี้นะครับคือพี่นูนั่นเอง
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแหมเมนูที่เราจะทำกันวันนี้ค่ะเป็นเมนูอะไรคะ
หอยหลอดผัดฉ่าค่ะ
หอยหลอดผัดฉ่านั่นเอง
เมนูนี้ส่วนประกอบก็หาง่าย จะมีหอยหลอดที่ได้มาจากดอนหอยหลอดด้วยนะครับถึงจะแจ่มกระชายหั่นฝอยพริกไทยอ่อนใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดงใบกระเพรา ใบโหระพาโอ้โหแต่ละอย่างเนี่ยแค่ฟังก็ชวนหอมถึงกลิ่นถึงรสกันเลยทีเดียวว่าแล้วก็ไปดูพี่นูเขาปรุงเมนูนี้กันเลยดีกว่า
ลงมือทำได้เลยหรือเปล่าเอ่ย
อยากจะดูโชว์มาก
อยากจะดูแล้วนะคะ
หอยหลอดผัดฉ่าแซ่บ
ค่ะลงมือทำกันเลยดีกว่าเลยค่ะ
เชฟบะ คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเพื่อใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟบะ เอว26อก35หน้าผากโหนกนูน บอกก็ผ่านคุณคุณคงรู้ รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบะบะ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender โอ้โหเซ็กซี่ หน้าสูหน้าสีหน้าดูหน้าดีชีกอ
เสร็จแล้วครับกับเมนูหอยหลอดผัดชานะครับเป็นไงน่าทานไหมสาลี
น่าทานมากๆเลยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปทานกันนะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่หนูเล็กก่อนนะคะที่วันนี้มาโชว์ฝีมือให้เราได้ชมกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นไงล่ะพี่เอกได้เข้าครัวไปดูมาเต็มๆเลยนะ เน่งเน่ง
เห็นแล้วหิวเลยเนี่ย ดูจากเมนูแล้วเนี่ย
เหรอว่าแต่มีเมนูอะไรบ้างอ่ะวันนี้
ใช่ ตะเกียบไปถามพี่นูมาแล้ว นี่เลยนี่พี่ก็ดูในเมนูอยู่เนี่ย
ค่ะ มีอะไรบ้างอ่ะ
วันนี้ เมนูที่เหลือนะครับนี่เลยครับชูชีปลาทู
แต่เมนูเยอะมากเลยอ่ะ ว้าว
ผัดหอยหลอดผัดชา
ว้าว
แล้วก็นี่ไก่สมุนไพร
ว้าว
เราว้าวเลยนะแกงส้มหน่อไม้ปู
ค่ะ
ยำตะไคร้กุ้งแก้วแล้วก็
ค่ะมีกุ้งไหมอ่ะกุ้งอ่ะ
มีแล้วก็
มีเปล่า
เอากุ้งเผาเดี๋ยวขอเป็นพิเศษกุ้งเผานี่สุดยอดแล้วก็ปลาทับทิมทอดกระเทียม
โอ้ยแต่ละเมนูน่าทานนี่หมดหรือยังยังเหลืออีกหรือเปล่า
เป็นไง ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็สั่งเพิ่มเพราะร้านนี้อร่อยอยู่แล้ว
แหม วันนี้เขาเป็นป๋าค่ะวันนี้พี่เอกบอกว่าเลี้ยงเองค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ใครบอก ได้พี่วันนี้
<laughs> อะไรเรา
แต่ละชื่อนี่น่าทานมากเลยใช่ไหม
น่าทานมากๆเลย
เป็นไงเพียบอีกเพียบ
ระหว่างที่รอหลายๆเมนูจากร้านกุ้งเผาบางคนทีเรามาดูในเอกเขาไปตักกุ้งช้อนกุ้งเอามาเผากันสดๆเลยดีกว่าท่าทางก็ทะมัดทะแมงใช้ได้เลยนะครับเนี่ย พี่แบมแอบบอกมาอีกว่ากุ้งของที่นี่คัดเฉพาะเอาแต่ตัวโตๆแถมเวลาจะปรุงให้ลูกค้าก็ไม่ต้องอะไรเลยจับปุ๊บขึ้นเตาปั๊บนี่แหละครับเคล็ดลับที่ทำให้กุ้งของที่นี่อร่อยสุดๆสังเกตได้จากเนื้อกุ้งที่เป็นชิ้นสวยงามเวลาแกะทานแหม ออเดิร์ฟกุ้งเผาเนี่ยรองท้องได้ดีจริงๆเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมและช่วงนี้เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเมนูอาหารหลากหลายหน้าตาที่พี่แบมเขาจะนำเสนอและที่เห็นนี้ชื่อเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวให้สองพิธีกรเขาลุยกันเลยดีกว่า
โอ้โห คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเมนูทุกอย่างนะคะ ก็มาวางอยู่ตรงหน้าสาลีแล้วก็พี่เอกแล้วค่ะน่าทานมากๆเลยเลยค่ะคุณผู้ชมว่าแต่ว่าอาหารบนโต๊ะเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะพี่แบม
ค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นไก่ตะไคร้
ค่ะ
ไก่ตะไคร้ตัวนี้เราจะเน้นเป็นพวกสมุนไพรเป็นหลัก คือใส่เป็นพวกตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด
อ๋อ
เมนูนี้นะคะ จุดเด่นของเขาคือจะเป็นเมนูรักสุขภาพ แล้วก็
ค่ะเนื้อไก่นี่คือนำไปทอด
ตามไปทอดค่ะ ไปทอดแล้วก็ปรุงรส ปรุงรสเสร็จแล้วพวกสมุนไพรพวกนี้เราก็ปรุงรสแล้วเราก็ทอด
อืม ค่ะ อ๋อรสชาติล่ะคะรสชาติเป็นยังไงเอ่ย
ค่ะรสชาตินี่จะกลมกล่อม
เมนูต่อมาค่ะ
ค่ะอันนี้จะเป็นแกงส้มนะคะแกงส้มหน่อไม้ดองปูทะเล
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะหาทานนี้ก็จะมีแต่น้อยร้านที่เขาจะทำ
ค่ะ
ก็คือส่วนมากถ้าเป็นตามบ้านพี่คือที่สมุทรสงคราม
ค่ะ อ่า
ก็จะนิยมทานกัน
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะเพราะว่าอีกอย่างคือปูเนี่ยเราจะหาได้ง่าย
โอ้
คือปูทะเลนี่อย่างที่รู้ๆกันว่าคือสมุทรสงครามนี่พวกอาหารทะเลจะเป็นหลัก
ใช่จะเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะรสชาติล่ะคะรสชาติของเมนูนี้
รสชาตินี่อันนี้จะเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนแหละความโดดเด่นคือเผ็ดร้อนใครที่ชอบทานรสจัดนี่ต้องเมนูนี้
เผ็ดร้อน <laughs> ค่ะ ค่ะ
ค่ะเมนูต่อไปเลยค่ะ
อันนี้อย่างที่3นะคะ เป็นปลาทับทิมทอดกระเทียม
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าร้านพี่จะเน้นเป็นพวกสมุนไพรไทยเป็นหลัก
ค่ะ
ครับผม
ถ้ากระเทียมนี่เราก็อย่างที่รู้อยู่ ช่วยรักษาหลายๆอย่างในร่างกายได้
อ๋อใช่ดีต่อสุขภาพมาก
นะคะ ใช่ดีต่อสุขภาพเรา
จิ้มกับ
ๆค่ะ
แล้วเราจะทำน้ำจิ้ม อันนี้คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ค่ะ ค่ะพี่แบมคะทำไมถึงเลือกกระเทียมคะในการมาใช้ทำอาหาร
ครับ
ที่เลือกกระเทียมเพราะว่าอย่างที่รู้กระเทียมนี่เป็นสมุนไพรไทย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะคะ มันจะช่วยลดคอเลสเตอรอล
อ๋อช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกร้านพี่จะเน้นพวกสมุนไพร
พวกเพื่อสุขภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ลองด้วย
คะ
ซะส่วนมาก
ผักอะไรครับข้างล่าง
ตรงนี้เป็นคะน้าค่ะคะน้าทอด
คะน้าโอ้
อ๋อ
กรอบ
คะน้าทอด
คะน้า
เวลาทานแล้วมันจะออกแบบ
กรอบ
กรุบกรอบข้างล่าง
อ๋อ
<laughs> ผสมผสานกับกระเทียมมันจะอร่อย
ก็เลือกใช้คะน้า อ๋ออันนี้คือคิดสูตรเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ แนะนำอีกอย่างคือเป็นปลาทูแม่กลอง
ค่ะ
ปลาทูแม่กลอง
นะคะฉู่ฉี่
ชูชีปลาทูใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่โดดเด่นก็คือเราจะใช้ปลาทูแม่กลองแท้ๆ
เลย ค่ะเนื้อของปลาทูแม่กลองเนี่ยค่อนข้างเป็นยังไงบ้างคะ
คือเนื้อจุดเด่นของเขาคือเนื้อนิ่ม
ความโดดเด่น ค่ะ เนื้อนิ่มล่ะ
แล้วก็ไม่เค็ม
ไม่เค็มด้วย
ค่ะ ไม่เค็มจะออกมัน
มันเนื้อนิ่มมีความมันอ๋อค่ะ
ค่ะ ค่ะ โดดเด่นที่สุดคือตรงนี้
ค่ะเมื่อนำมาทำฉู่ฉี่แล้วมันยิ่งให้ความแบบว่า
ค่ะที่ อร่อย
มีรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะจะออกแบบนุ่มลิ้นอ่ะ
นุ่มลิ้นนะ
จะนุ่มลิ้นแล้วก็ผสมผสานกับน้ำพริกแกงเนี่ย
เนาะเป็นแบบว่าพริกแกงไทยๆอ่ะเป็นอาหารไทยเนาะ
มันจะแมทกันพอดี ใช่ค่ะเป็นอาหารไทยที่
ค่ะ
ทุกคนต้องรู้จักตัวนี้
ค่ะเชื่อได้เลยว่าถ้าเกิดลองทานเมนูนี้นะคะเจริญอาหารแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นยำตะไคร้กุ้งแก้ว กุ้งนี่เราจะใช้เนื้อตะไคร้แล้วก็น้ำยำ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็สมุนไพร ทำน้ำยำ
อืม
นะคะ แล้วก็จะเป็นกุ้งสดๆที่เราซื้อมาแล้วเราก็จะมาผ่านกรรมวิธี
ค่ะ อ๋อ
เป็นเคล็ดลับนะคะที่จะทำออกมาแล้วเวลาทานแล้วจะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็จะกลมกล่อมกับรสชาติของน้ำจิ้ม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋ออันนี้คิดสูตรเองเลยป่ะคะทางร้าน
ใช่ค่ะ
เมนูต่อไปเลยค่ะเมนู
ค่ะ อันนี้เป็นข้าวผัดปูนะคะ
ข้าวผัดปู
ค่ะ
เราจะใช้เนื้อปูล้วนๆ
ครับ
ค่ะ แล้วเราจะผัดกับเนย
โอ้ผัดกับเนย
ผัดกับเนย
ค่ะเนยกับน้ำมันสองอย่างผสมกัน
ด้วย ค่ะ
เพื่อที่เวลาทานแล้วข้าวมันจะเด้งๆ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ จะหอม
อ๋อ
เหมือนเรามาทานอาหารที่ทะเลอ่ะข้าวผัดปู
ค่ะ
ค่ะ
ก็ที่ร้านเราจะเน้นเป็นพวกของทะเล
เมนูต่อไปครับ
ค่ะอันนี้คือนางเอกในร้าน
นี่คืออะไร นางเอกใน
ค่ะ
ค่ะหอยหลอดผัดฉ่า
ร้าน โอ้โห
หอยลายผัดฉ่า
ค่ะ
นางเอก
หอยหลอดนี่เราจะใช้หอยหลอดที่มาจากแม่กลอง เพราะตัว
อืม
อืม
พี่เองพี่จะไปรับที่นู่น
ค่ะ
ครับผม
ไปเอาจากที่มา ก็มีลูกค้าบางท่านมาทานบอกเอ้ยคุณแบมทำไม หอยที่นี่ตัวเล็กบอกอ๋อแบมไม่ได้ดอง
อ่า
แบมจะใช้หอยสดล้วนๆ พอทานแล้วจะรู้ว่ามันไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
อ่า รู้เลยแหละว่าเป็นยังไงเนาะรู้ว่าสดไม่สด
หรือว่าส่วนใหญ่คนไม่รู้นะ
คุณผู้ชมคะก่อนที่เราสองคนนะคะจะเริ่มทานอาหารกันค่ะก็ให้พี่แบมนะคะฝากถึงร้านนิดนึงค่ะว่าร้านนี้นะคะเดินทางมายังไงค่ะฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ
ถ้าเราเดินทางมาจากเส้นรัตนทิเบศนะคะ
ค่ะ
เรายูเทิร์นขึ้นเกือกม้า
อืม
ขึ้นเกือกม้าแล้วเราก็ชิดซ้ายค่ะ
อืม
ชิดซ้ายเข้าถนนเลี่ยงเมืองสนามบินน้ำ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเรามาจากปากเกร็ดนะคะ ถึงสามแยกปากเกร็ดเลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายมาแล้วตรงมาเรื่อยๆจนถึงสามแยกอีกสามแยกเลี้ยวขวา
อืม
แล้วยูเทิร์นรถกลับ
เออ
คือร้านพี่อยู่ริมถนนนะคะ
ค่ะ
คือของพี่เปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนนะคะ
อืม
อืมครับ
อืม
ถ้าเบอร์โทรติดต่อของพี่ก็คือ 086 ค่ะ
ค่ะ
059 5695 รับจัดเลี้ยงและจองโต๊ะได้นะคะ
ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้เลยค่ะหรือว่ามาที่ร้านได้เลยนะคะใครมาไม่ถูกก็สามารถโทรมาเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอด้านล่างนี้ได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่แบมมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยขอบคุณมากค่ะ
ได้ขอบคุณครับ
และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราสองคนก็ต้องขอลงมือทำหน้าที่ของเราก่อนนะคะ
เป็นหน้าที่ใช่ไหม
<laughs> เป็นหน้าที่ค่ะนี่เป็นหน้าที่เลย
ค่ะ ยินดีรับใช้
เป็นยังไงล่ะครับ กับหลากหลายเมนูที่ร้านกุ้งเผาบางคนที เขาได้ยกมาให้2พิธีกรลองชิม ดูสีหน้าก็รู้ว่าอร่อยมากๆ แบบนี้ คุณผู้ชมไม่มาไม่ได้แล้วนะจะบอกให้ เพราะว่านอกจากจะได้สัมผัสกับอาหารอร่อยๆสไตล์ชาวเมืองบางคนทีแล้ว พี่แบมเจ้าของร้านยังน่ารักและเป็นกันเองสุดๆไปเลยทีเดียว แบบนี้คุณผู้ชมต้องหาเวลามาทานกันให้ได้ เพราะที่นี่เขาคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ เพื่อลูกค้าทุกคนจริงๆครับ แบบนี้รายการคู่หูตะลอนชิมต้องยกนิ้วให้กับร้านกุ้งเผาบางคนที ให้เป็นสุดยอดของร้านในย่านนี้ร้านหนึ่งเลยก็ว่าได้
เป็นไงบ้างน้องสาลีอร่อยไหมร้านอาหารร้านนี้
ดีมากๆเลยค่ะพี่เอกคะเหมือนได้มาเที่ยวที่แบบว่าสมุทรสงครามเลยอ่ะ
สุดยอดอยู่แล้ว โอ้โหมา ขนาดนั้นเลย
ก็แบบทานอาหารของแบบว่าแบบฉบับต้นฉบับของสมุทรสงครามไงจ๊ะ
นี่ถ้าเกิดอยากมาอีกนะ เมมเบอร์ไว้หรือยังพี่เขาบอกเมื่อกี้นี้พี่แบมบอกไว้แล้ว
จ้า หนูนี่มีไว้ก่อนตั้งนานแล้วจ้ะเมมไว้แล้วนี่ดูเมมไว้แล้วจ้าไม่พลาดเรื่องแบบนี้
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณร้านกุ้งเผาบางคนทีนะครับ ที่นนทบุรีของเรานั่นเองนะครับร้านอาหารนี้ครับอร่อยนะครับแล้วก็เจ้าของร้านก็น่ารักด้วยนะครับอย่าลืมมาได้
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะชุดพิธีกรสวยๆค่ะจากร้านจันเจ้า Lady Closet นะคะอยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนี่เองค่ะ
ที่สำคัญนะครับอย่าลืมเข้ามากดไลค์ที่แฟนเพจของเราได้เลยนะครับที่
ค่ะ
www.facebook.com/msspathum
ค่ะหรือว่าโทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0814566044 ค่ะ
เหมือนเดิม
วันนี้นะคะสาลีและก็พี่เอกนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสัปดาห์หน้านะคะจะพาไปทานอาหารอร่อยๆที่ไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ
อย่าลืมนะครับดูให้ได้นะครับรายการคู่หูตลอนชิมสัปดาห์หน้านะครับทุกวันเสาร์เลยแต่ตอนนี้ขอกินต่อบ๊ายบาย
ค่ะ แหม ตลอดเลยนะบ๊ายบาย
เอาหิวตรงนี้ กิน
ไม่เอามานี่
ต่อ จะกินน้องไก่จะกินเอาถั่วไป
โอ
กินไก่
้
一人より二人がいいさ、二人より三人がいい。力も夢もそして勇気も、それだけ強くでかくなる。